สวัสดีครับพี่น้องครับ น้องน็อตชาวสวนยุคใหม่กลับมาอีกแล้วครับผม เมื่อนี้มาอัปเดตผลงานครับจากคลิปที่แล้ว อาจารย์ตุผ้าใส่ปุ๋ยดกนะครับ ปุ๋ยที่เฮ็ดให้ผลไม้หมากดก วันนี้คลิปนี้มาติดตามผลครับผม กับสวนเกษตรเพชรแพรวาอาจารย์ตุสุรศักดิ์สุรินทร์ธรรมครับ พิกัดแปลงอยู่บ้านดอนเหย้า ตำบลบ้านตูมอำเภอนาจรวยจังหวัดอุบลราชธานีพูดนะครับเจ้าของแปลง <laughs> สวัสดีครับพ่อตุครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อุ้ยอ่อนซ่อนแห้งเนาะครับเนาะ
ครับ
มาปีใดก็ดกอือคืออยู่ครับ
ครับ ดกทุกปี อันนี้วันนี้พามาดูที่เราเคย บอกในคลิปครั้งที่แล้วว่าเราใส่ ปุ๋ยสูตรปุ๋ยดก
ครับ
นะครับ ตอนนี้มาติดตามผลนะครับว่าการใส่ปุ๋ยดกแล้วเป็นยังไงเป็นยังไงนี่คือผลงานเรา
ครับ
นะครับ นี่คือปุ๋ยดกนะครับ
เอาขออนุญาตถามซ้ำนะครับว่าพี่น้องบางคนเพิ่งมาเห็นปุ๋ยดกนี่คือหยังครับ
ปุ๋ยดกก็คือปุ๋ยที่ เดิมทั่วไปพี่น้องเกษตรกรนะครับต้องการใช้ส่วนมากจะใช้เป็น8 24 24นะตอนนั้นปุ๋ย8 24 แพงเราก็เลยหันมาใช้ปุ๋ยสูตร16 16 16 บวกกับปุ๋ยสูตร18 46 0 หรือปุ๋ยแดบ
ครับ
นะครับเพราะว่าเนื่องจากคืออะไร นะครับปุ๋ยจะมีอยู่3ธาตุ ธาตุตัวหน้าเขาเรียกไนโตรเจน ไนโตรเจนทำหน้าที่คือบำรุงใบ
ครับ
ปุ๋ยตัวกลางทำหน้าที่สร้างตาดอก ก็คือตัวฟอสฟอรัส
ครับ
หรือปุ๋ยตัวท้ายทำหน้าที่อะไรขยายลูก ขยายผล
เร่งความหวาน
เพิ่มความหวานต่างๆนี่ครับคือหลักๆคือปุ๋ยมีอยู่3ธาตุหลัก
ครับ
นอกนั้นเป็นอาหารเสริมเป็นธาตุรองไป
ครับ
ซึ่งเราจะเน้นที่ผ่านมาเราเน้นการให้ปุ๋ยดกก็คือเราเน้นตัวฟอสฟอรัสก็คือเน้นสร้างตัวกลางนะครับสร้างตาดอกให้กับพืช
ครับผม
เราใช้ตอนไหนขอทบทวนกลับไปครั้งหนึ่งเราจะใส่ตอนเมื่อเราหลังแต่งกิ่งแล้วเริ่มแตกใบอ่อนใหม่ๆ
ครับ
เราจะใส่ปุ๋ยตัวนี้เข้าไปเลย
ตอนนั้นที่เฮามาถ่ายคลิปคือแต่งกิ่งใบนี่แทบบ่เหลือแล้ว
ถูกต้องครับไม่เหลือเลย
ครับ
เราโดยการที่เราตัดยอดโน้มกิ่งนะครับแล้วก็รูดใบ
ครับ
นะครับตอนนี้เราก็เลยพามาดูหลังจากที่เราทำเสร็จแล้ว นี่คือผลงานที่เราทดลองทำแล้วจนได้ผลแล้วเราก็มาถ่ายทอดให้กับพี่น้องเกษตรกรต่อไป
ครับผม โอ้โหสุดยอดเลยครับนี่ครับ
ครับอันนี้ก็
บ่ได้เก่งแค่ทฤษฎีเด้อครับอาจารย์ตุนี่ภาคปฏิบัติเห็นกันชัดๆเลย
ครับผม ครับนี่แหละครับนี่คือตอนนี้เราห่อแล้วครับ
ครับ
แต่เราต่อไปเรารอเตรียมห่อกระดาษต่อ
ครับผม
ครับอันนี้นะครับนี่ฮะ อันนี้เราห่อถุงนะครับ
เอาเดี๋ยว ครับ พอตู้ผ้าเดินเบิ่งรอบๆนะครับเพื่อว่ามันดกต้นนี้ต้นเดียว
นะ ครับ ครับพาไปดูได้เลยครับแทบทั้งต้นครับแล้วเดี๋ยวเราจะมีการ สาธิตการห่อนะครับ
ครับ
การห่อแล้วก็การเย็บกระดาษพร้อมนะครับเพราะว่าการห่อแบบ1ลูกกับห่อแบบ2ลูกทำยังไง
ครับ
นะครับเดี๋ยวเราจะสาธิตให้ดูนะครับสาธิตให้ดูเลยว่า ควรจะทำยังไงนะครับ
อันนี้นี่มันกำลังออกดอกบ่ครับพอตู้มันคือบ่ค่อยมีครับต้นนี้
อ๋อนี่มันอยู่ที่กรรมวิธีการแต่งกิ่ง ที่เราบอกเราจะแต่งกิ่งเราจะแต่งไม่พร้อมกัน
เฮ็ดให้ผลผลิตมันออกบ่สม่ำเสมอให้มันมีหลายรุ่น
หลายๆรุ่น ครับในสวนเราจะทำเป็นหลายรุ่น
ครับผม
นะครับอันนี้เราจะเอาไว้เป็นรุ่นหลังต่อ
ครับ
นะครับเวลาเราเก็บถนนเสร็จเราก็จะเก็บไล่มาทางนี้อันนี้คือเจตนาที่เราทำเราต้องการให้ออกไม่พร้อมกัน
ครับ
นะครับแล้วอย่างตอนนี้เราคิดค้นได้หรือว่า เราทำให้ไม่ให้ตรงกับสวนอื่นด้วย
ครับ
นี่คือเทคนิคที่เราทำ
เป็นหยังคือบ่เฮ็ดให้มันออกผลผลิตหลายๆพร้อมกันครับ
มันจะมีผลเรื่องการตลาด
ครับ
อันนี้เราคิดค้นเรื่องว่าการตลาดอย่างน้อยเราไม่ต้องพะวงเรื่องการตลาด โดยทั่วไปอ่ะการตลาดเราประมาณเก็บเดือนเดือนกว่าจะหมดแต่นี่เราประมาณ 4-5 เดือนกว่าจะหมด
ครับ
เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องการตลาด
มีผลผลิตหมุนเวียน
ตลอดนะครับเรามานี่ทุกท่านที่มาเยี่ยมชมเราจะสอนให้ความรู้ทุกอย่างหมดเลย
ครับ
นะครับอันนี้ขั้นตอนนะครับขั้นตอนเราจะสาธิตนะครับสาธิตการห่อก่อนอันนี้เราใช้ถุง6x14 นะครับ6x14เราจะตัดมุมนะครับมุมซ้ายมุมขวาแล้วก็ตัดตรงกลางนิดหนึ่ง
ครับ
นะครับอันนี้นะครับ ให้ดูนะครับนี่ตัดมุมซ้ายมุมขวาแล้วก็ตัดตรงกลาง
ครับ
ออกนิดหนึ่งเพื่อให้น้ำออกแค่นั้นเองอย่าตัดเยอะนะครับตัดเยอะเกินไปแมลงเข้าได้นะครับ
ครับผม
อันนี้เราจะมาสาธิตการห่อ1ลูกนะครับ1ลูกเราห่อยังไง นะครับ1ลูกนะครับนี่ง่าย ๆนะครับห่อ
ลูกประมาณเท่าเหรียญ5นี่เริ่มห่อได้แล้ว
เหรียญ5 เหรียญ10ห่อได้เลยครับนี่
ครับ
มัดรอบที่1รอบที่2นะครับอันนี้คือการห่อ
ครับ
นะครับ
พ่อตู้ครับเพื่อหมากมันใหญ่กว่าเหรียญ5เหรียญ10แล้วเราไปห่อมันสิเป็นผลจั่งใดตามมาครับ
แมลงครับแมลงครับโดยเฉพาะผิวจะไม่สวยทันทีเลย
ครับ
แมงวันทองจะเกาะทันทีนะครับ
คันหมากใดมันใหญ่เกินเหรียญ5เหรียญ10ไปแล้วเราควรเฮ็ดจั่งใดครับ
ก็ส่วนมากมันถ้ามันมีผิวลายผิวอะไรปุ๊บเราก็เด็ดทิ้งครับเราจะไม่เอาเด็ดขาด
เสียแล้ว
เสียครับ
ครับ
อันนี้นะครับดูนะครับ
ครับผม
ง่ายๆครับเย็บ
ปั๊บนี่ครับ
ปั๊บ 3 อัน เสร็จแล้วครับนี่
โดยการใส่ถุงพลาสติกอยู่ข้างใน
ครับผม
กระดาษที่ห่อนี่เป็นกระดาษหยังครับ
เป็นกระดาษทั่วไปนะครับที่เราสั่งซื้อได้ใน Lazada ใน Shopee นะครับมีขายทั่วไป
ครับผม ครับ
นะครับต่อไปนะครับ มาดูการห่อ2ลูกนะครับ
การห่อสองลูกครับพี่น้องครับ
ครับทุกคนมันจะยากแต่ทุกคนบอกว่ายากจริงๆก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับ เราห่อ2ลูกนะครับเราห่อไปได้เลยครับสวมไปได้เลย
สวมไปสองหน่วยเลย
ครับสวมไป2ลูกเลยครับนี่ นะครับสวม2ลูกนะครับอันนี้นะครับถามมาเยอะเลยว่าการห่อ2ลูกควรจะห่อยังไงนะครับนี่ก็พันง่ายๆพันแบบไหนก็ได้หมดแล้วครับ มันไม่ยากหรอกครับนี่ครับ2ลูกนะครับจะอยู่ข้างในนี่แหละ
ครับ เรียบร้อย
ครับผมต่อไปนะครับ การเย็บกระดาษง่ายๆนะครับดูนะครับ การห่อ2ลูกกระดาษเราจะใช้2แผ่นนะครับเราจะเย็บมุมข้างก่อน นะครับ เย็บมุมข้างนะครับ ง่ายๆไม่ยาก นะครับอ้าวทีนี้นะครับมาดูนะครับ นี่ นะครับ
ครับ
สอดเข้าไปข้างในเลย นะครับสอดเข้าไปข้างในได้เลยครับนี่
เราใส่กระดาษ A4 ธรรมดาได้บ่ครับ
กระดาษ A4 มันจะทำให้ ฝรั่งใบไหม้แล้วมันจะเปื่อยเร็ว
โอ้กระดาษมันเปื่อยเร็ว
ครับผมกระดาษเปื่อยเร็วเวลาโดนฝนโดนลมกระโชกกระดาษจะขาดหมดเลยครับ
ครับผม
นะครับอันนี้ง่ายๆครับนี่ นะครับเราก็เย็บเข้าไปครับ นะครับ มันจะยากนิดหนึ่ง
ครับ
แต่ก็ไม่ยากเกินไปนะครับนี่เย็บเสร็จได้แล้วนะครับ
เดี๋ยวหลังจากห่อเสร็จเรียบร้อยเราก็อยากรบกวนพ่อตุสาธิตอีกรอบนะครับ
ครับ
เรื่องของการ เฮ็ดใส่ปุ๋ยดกแล้วก็เรื่องของการเฮ็ดให้ผลผลิตออกเป็นรุ่นๆ
ครับผมครับผมนี่ครับนี่ก็เสร็จแล้วครับนี่ก็เสร็จแล้วครับอันนี้ห่อแบบ2ลูกนะครับ
ครับผม ครับ
เดี๋ยวลูกจะอยู่ข้างในก็มันจะขยายขึ้นนะครับนี่เราข้างล่างเราไม่ต้องไปเย็บเลยครับแค่นี้พอ
แค่นี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
ครับ อุ้ย
ไป
มักสีดาดกป่านนี้พ่อตู้ครับต้นหนึ่งนี่ใช้เวลาห่อโดนปานใดครับนี่
ครับ โอ้โห บางที3คน1วันห่อได้ประมาณ7ต้น นะครับ
<laughs> ข้อเสียของลูกดกเด้อพี่น้องครับนี่
เพราะว่า ครับมันจะนี่ไม่ใช่ว่าเราจะห่อหมดยังไม่หมดเลยครับนี่ยังมีอีกเยอะที่ต้องได้ห่อนะครับนี่
ครับผม
ต้องมาเก็บตกอีกรุ่นหนึ่งอีกรอบหนึ่งครับ
แต่ว่าบักม่วงนี่พ่อตู้เก็บไปเบิดแล้วบ่ครับมันคือบ่ค่อยมี
ก็มันสุกใกล้เกือบหมดแล้วครับนี่แต่ตอนนี้ก็ยังพอมีอยู่นี่ครับให้ดูนี่มาดูได้เลยครับยังมีอยู่ครับ
ครับ ครับผม
ใครที่มาเยี่ยมชมจะสามารถได้ทานอยู่ครับนี่
นี่เด้ครับมะม่วง
ครับนี่อันนี้เราห่อไว้นะครับกันแมงวันทองครับ
ต้นเตี้ยลูกดกครับพี่น้องครับ
ครับครับนี่
หาผู้ใดอยากเบิ่งคลิปวิธีการเฮ็ดให้บักม่วงต้นเตี้ยลูกดกก็ติดตามได้ที่เพจเดี๋ยวจะขึ้นหน้าจอให้พี่น้องเฮาครับไปเบิ่งได้เลย
ครับนี่ครับนี่
เอาพ่อตู้ครับ ขออนุญาตทบทวนนะครับว่าเฮาใส่ปุ๋ยดกนี่ ใส่ตอนใดจังใดครับ
ปุ๋ยดกเราจะใส่ตอนไหนตอนที่เราเริ่ม เราหลังจากเราแต่งกิ่งนะครับเราแต่งกิ่งไปได้ประมาณสัก ประมาณ15วันถึง20วันนะสังเกตวันจะเริ่มแตกใบอ่อน พอเริ่มแตกใบอ่อนปุ๊บเราใส่ปุ๋ยดกได้เลย
ใส่ปุ๋ยดกได้เลย
ครับใส่แค่ครั้งเดียวอย่าใส่บ่อย
ครับ
พอเริ่มออกดอกเราต่อจากนั้นไปเราก็ใช้สูตร16ไปเลย
ครับ
ใช้สูตร16ได้เลยครับ
อ๋อแต่ตัดแต่งกิ่งแล้ว15มื้อจะเริ่มแตกยอด
แตกยอดเราก็บำรุงด้วยปุ๋ยดกได้เลย
ปุ๋ยดกอย่างเช่นสูตร8 24 24
8 24 24 หรือ 12 24 12ครับ
ครับ ใส่ครั้งเดียว
ใส่แค่ครั้งเดียวอย่าใส่หลายครั้ง
ครับ วันนี้ต่อไปมาใส่เปลี่ยนเป็นสูตรเสมอ
สูตรเสมอหลังจากที่เริ่มออกดอกเริ่มบำรุงต่อไปเราก็ใช้สูตรเสมอ
อ๋อครับครับบัดที่นี้เรื่องปุ๋ยนี่เดือนหนึงใส่จักเทื่อครับ
เดือนละครั้งครับ
เดือนละ1ครั้ง
ครับเดือนละ1ครั้งครับเพราะว่าอย่างของเรานะครับโดยทั่วไป โดยทั่วไปเนี่ยเราจะมี เทคนิคก็คือเราจะบำรุงนะครับเราจะใช้บางที2ลูกเนี้ย ซึ่งเขาจะเด็ดเอาทิ้งลูกหนึ่งแต่เราไว้หมด
ไว้เบิด
เราไว้หมดเลยแล้วเราสังเกตบางที2ลูกลูกจะใหญ่แต่บางที2ลูกโลกว่าก็มี
ครับ
เพราะฉะนั้นเราไม่กลัวเรื่องว่าจะลูกเล็กลูกอะไรอยู่ที่การให้อาหารธาตุอาหารนะครับ
ธาตุอาหารพอมันก็สมบูรณ์คือเก่า
ครับเนี่ยเห็นไหมกระดาษมี2สี
ครับ
ก็เป็นเทคนิค นะครับเป็น2สีคือเป็นเทคนิค เราจะห่อสีขาวก่อนแล้วเก็บก่อน
ครับ
เราจะห่อสีขุ่นสีเปลือกไข่
ครับ
เป็นรุ่น2
อ๋อ เทคนิคคือต้นหนึ่งจะมีกระดาษสองสี
ครับ
นี่คือคนละรุ่นกัน
ถูกต้องครับ
ว่าผมก็เห็นสองสีผมก็บ่สงสัยว่าเป็นหยังคือเฮ็ดแนวนี้ <laughs> ครับผม
<laughs> อันนี้เป็นเทคนิคที่เราคิด นะครับ เพื่อสำหรับใครจะเอาไปใช้เราก็ไม่ห่วงห้าม
ครับ
ซื้อกระดาษมา2สี
บัดทีนี้เทคนิคสำคัญที่อยากถามพ่อตู่คือว่าเราเฮ็ดจั่งใดบ่ให้ผลผลิตมันออกทับกัน
เราอ่ะคือโดยทั่วไปเราจะรู้เลยว่า ฝรั่งช่วงไหนใครมีตรงไหนแล้วไหนเราพยายาม ศึกษาดูอะไรดูส่วนมากของแต่ละสวนที่เขาออกขายช่วงเดือนไหนเราพยายามใช้หลักการแต่งกิ่งเอา
ครับ
หลักการแต่งกิ่งคือเขาเริ่ม จำหน่ายเราแต่งกิ่ง
ครับ
เขาเริ่มหมดเราออกดอก
อ๋อ ครับ
นี่คือเทคนิคง่ายๆแล้วเราก็ได้ราคาด้วย
ครับผม ครับ อ๋อ ตรงนี้ที่แนมไปนี่มันบ่มีผลผลิตคือว่า บ่ได้แต่งกิ่ง
เรามาแต่งกิ่งที่หลัง
ครับ
เราแต่งกิ่งที่หลัง
ถ้าเราต้องการให้มันออกดอกก็เราก็มาแต่งกิ่งแล้วก็ใส่ปุ๋ย
ครับ
อ๋อ ครับผม
คือเราจะแต่งกิ่งไล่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 ไปเรื่อยๆครับ
ครับ
คืออย่างเทคนิคเราที่นี่เรามี520ต้น เราจะแต่งกิ่งวิธีที่หนึ่งเราจะแต่งกิ่งโดยการใช้ แต่งกิ่ง260ต้นก่อน ครึ่งหนึ่ง
ครับ
แต่งไป 100% เลย แล้วก็พัก10วัน แล้วเราก็ไปแต่งกิ่งที่เหลืออีก210ต้น
ครับ
อันนี้วิธีที่หนึ่งส่วนวิธีที่สอง เราจะแต่งกิ่งทั้งหมด520ต้นเลยแต่เราแต่งกิ่งแค่ครึ่งเดียว 50%
บ่ได้แต่งเบิดต้น
ไม่แต่งแค่ 50% พอ
ครับ
แล้วเราก็พัก10วันเหมือนกันแล้วค่อยกลับไปแต่งกิ่งอีก520ต้นที่เหลืออีก 50% เพื่ออะไรโดยทั่วไปฝรั่งมันจะสุกอยู่ประมาณเดือนกว่า
ครับผม
แต่ถ้าเราทำแบบนี้ปุ๊บฝรั่งเราใช้เวลาในการเก็บประมาณ 4-5 เดือน
4-5 เดือน
ครับ
เว้าง่ายๆคือเราเว้นระยะการแต่งกิ่งของเขานั่นเอง
ถูกต้องครับแล้วอย่างคือฝรั่งเนี่ยมันเป็นพืชที่เราต้องคอยการบำรุง ถ้าเราให้การบำรุงไม่ต้องกลัวมันออก ไปของมันเรื่อยๆแล้วเราจะไปทำธุระอย่างอื่นก็ได้เราไม่ต้องพะวงในการกลัวฝรั่งสุก กลัวฝรั่งเก็บไม่ทันไม่ต้องไปพะวงเลย
บัดนี้หลังจากห่อนี่เรากำหนดเก็บเกี่ยวผลผลิตจักมื้อหลังจากห่อแล้วครับ
2 เดือน
2 เดือน
โดยทั่วไปประมาณ2 เดือน
<laughs> ครับผม ประมาณ2 เดือนเนาะครับเนาะ
2 เดือนครับ2 เดือน2 เดือน
อู้ดกแห้งครับพี่น้องครับหลายหลาย
ครับ ครับอันนี้คือเราก็เนี่ยเห็นไหมมีน้ำหยดนะครับเราก็พยายามมาเดินดูตลอดครับพยายามเดินดูตลอดเนี่ยคือที่เราโน้มไปแล้วตอนนี้พอมันติดลูกแล้วไม่ต้องไปพะวงมาละ
ครับ ครับ
อีกหน่อยเดี๋ยวเราพอกิ่งที่ตั้งขึ้นข้างบนนะครับ นะครับถามว่าแล้วเราจะโน้มกิ่งโน้มนี้เสร็จปุ๊บอีกหน่อยพอกิ่งที่ตั้งเนี่ยเราก็จะโน้มลงอีก
ครับผม
ตัดยอดโน้มลงอีก
ครับ
ตรงไหนตั้งเราจะโน้มลงอีก
การโน้มกิ่งเป็นอีกเทคนิคหนึ่งที่มาถ่ายทอดให้พี่น้องเบิ่งอยู่เรื่อยๆเนาะครับเนาะ
ครับผมครับผม
แต่งกิ่งแล้วก็โน้มมานำครับพี่น้องมันจะเฮ็ดให้ต้นไม้
ครับ ของเรา3 ปี 4 ปี 5 ปีต้นเท่าเดิม
ต้นเท่าเดิม
ครับ
ครับผม
ต้นเท่าเดิมอันนี้คือปีหน้าเราจะตัดทิ้งละส่วนนี้ทั้งหมด
ตัดทิ่มเลย
ครับ
เป็นยังครับ
ก็อายุไขมันเท่านั้นแล้วเราจะมาทำมะม่วงนอกฤดูละ
อ๋ออายุไขฝรั่งนี่ระยะหวังผลแค่5 ปี
เราเอาไว้5 ปีพอละพอหลังจากนั้นฝรั่งเริ่มเป็นโรคจะเยอะแล้วก็ฝรั่งคือการดูแลก็ต้องสิ้นเปลืองอีกแล้วอีกแล้วเราเน้นมะม่วงเป็นหลัก
ครับผม
ซึ่งเราตอนนี้เราปลูกรออีก4 แปลงเราก็ไม่ต้องห่วงเรามีอีก4 แปลง
มีอีก4แปลงที่กำลังเริ่มปลูกตามมา
ครับ
อ๋อแปลงนี้ต่อไปนี่จะเหลือแค่บักม่วง
ครับ
เนาะครับเนาะ
ครับ
มะม่วงนอกฤดู
ครับ
บัดนี้พ่อตู้ครับเฮาพ่อตู้เฮ็ดหลายๆแปลงหลายๆสวนป่านนี้ร่วมกันก็หลายสิบไร่บัดนี้ มีแผนการทำการค้าจั่งใดครับ
คือโดยทั่วไปก็อย่างที่บอกกับเราเก็บส่วนนี้เสร็จนะครับทิ้งไม่เกินเดือน2 เดือนเราก็สวนอื่นก็ออกขายต่อ
อ๋อครับ
คือเรา หลักเทคนิคนะครับเราจะเก็บนะครับอยู่ที่เราแต่งกิ่ง
ครับ
อยู่ที่การแต่งกิ่ง
ครับ
เราจะแต่งกิ่งไม่ตรงกัน
อ๋อครับผม
แค่นั้นง่ายๆ
บ่ให้ผลผลิตเกินกำลังที่จะจำหน่ายได้
หลัก ใช่ครับใช่ครับ
บัดนี้การขายเอาไปขายอยู่ไสครับ
ส่วนมากก็คืออย่างที่บอกคือเราส่งเมื่อก่อนเราส่งห้างเดี๋ยวนี้เราแทบไม่ต้องส่งห้างพ่อค้าวิ่งเข้าหาเราเอง
โอ้ครับผม
พ่อค้าวิ่งเราหาเราเองโดยที่เราไม่ต้องไปไหนเลยครับตอนนี้คือทุกคนวิ่งมาหาเราเอง
พ่อค้านี่คันเห็นผลผลิตอยู่ไสเขาสิเข้าไปขอซื้อเลยเนาะพ่อเนาะ
ถูกต้องครับโดยเฉพาะเราต้องทำรสชาติให้เขาได้
ต้องเฮ็ดรสชาติ
เขาก็ไม่ต้องเสียชื่อเสียง
เอาเฮ็ดรสชาตินี่ก็แค่ใส่ปุ๋ย
ใส่ปุ๋ยการดูแลใจใส่สำคัญที่สุดการงดให้น้ำด้วยต้องเป็นแต่ก่อนจะเก็บอย่างน้อยนะครับพอเราใส่ปุ๋ยหวานเสร็จได้เสร็จปุ๊บเราจะลดน้ำเต็มที่ให้เขาประมาณสัก 3-4 ครั้ง หลังจากนั้นปุ๊บเราจะเริ่มงดให้น้ำน้อยลงน้อยลงน้อยลง ทั้งจำนวนครั้งและก็ทั้งปริมาณด้วย
ครับ รดน้ำน้อยลง
ครับ
ก่อนที่จะเก็บเกี่ยว
ถูกต้องครับ
เฮ็ดจั่งซี้มันสิมีผลจั่งใดครับ
ก็ความหวานครับ ผลไม้ทุกตัวถ้าได้น้ำเยอะรสชาติจะจืด
อ๋อ มันจะจืด
ครับ
ครับ
20 วันสุดท้ายเราจะไม่ลดน้ำเลย
เฮ็ดให้ผลไม้หวาน
ครับหวานแน่นอน
แล้วก็เป็นที่ต้องการของตลาด
ถูกต้องครับ
โอ้โห บัดนี้พ่อตู้ครับ ผมอยากปรึกษาส่วนตัวเรื่อง บักสีดาผมเดี๋ยวนี้มันเริ่มแก่แล้วคันสมมุติอยากให้มันออกใหม่เราทำสาวได้คือจั่งพวกบักนาวบักหยังบ่ครับ
ฝรั่งทำได้คือเราตัดยอด รูดใบแล้วก็โน้มกิ่ง
ครับ
นะครับเราพยายามจะเน้นเราจะพยายามจะเอากิ่งที่เป็นสำคัญนะครับกิ่งข้างในเนี่ย เราจะเน้นกิ่งแข็งแรงไว้
ครับ
กิ่งฝอยย่อยๆพวกนี้กิ่งเล็กๆพวกนี้เราจะไม่เอาเด็ดขาดเนี่ยกิ่ง
ครับผม แล้วเพื่อมันเกิน5
เนี่ย
ปีไปแล้วอยากเอาไว้ต่อเฮ็ดจั่งใดพ่อตู้
โอ้ก็ต้องทำยากขึ้นการดูแลก็ต้อง 2-3 เท่าของปกติเพราะว่า
ครับ
อยู่ที่ว่าเราดูแลมาตั้งแต่ต้นหรือเปล่าจู่ๆเราไม่เคยดูแลจู่ๆมา5 ปีเราจะเริ่มไปทำใหม่นะ ไม่ค่อยได้นำ
ครับ
การดูแลจะยาก
อ๋อครับผม
เพราะฉะนั้นเราต้องดูแลวงจรให้มันสม่ำเสมออย่างที่นี่ฮะจะ3จะ4จะ5 ปีต้นเท่าเดิม
ครับ
เพราะเราตัดยอดทุกครั้งการแต่งกิ่งทุกครั้งตัดยอดทุกครั้ง
ครับผม
นะครับ
อันนี้ก็ดีดีครับพี่น้องครับไอเดียการเฮ็ดสวน
ครับ
เป็น
เราคิดค้นและเรียนรู้ตลอดเวลาเราไม่เคยหยุดนิ่ง
<laughs> ครับผม
ดีก็บอกต่อให้กับพี่น้องเกษตรกรเพราะเราไม่เคยห่วงวิชา
ครับ เอาจุดประสงค์แชร์จุดประสงค์ให้ฟังอีกจักรอบนะครับว่าเป็นหยังคือมาปลูกฝรั่งกับบักม่วงใส่แปลงเดียวกันครับ
คือจริงๆแล้วก่อนหน้านี้เราก็ทำมาหลายที่ตั้งแต่อยู่สุพรรณตั้งแต่อยู่เพชรบูรณ์เราก็ลงทั้งมะขามหวานทั้งอย่างอื่นด้วย แต่เรามาเจอตรงที่ว่าพี่น้องเกษตรกรแต่ละคนอ่ะความรู้ไม่เท่ากัน แต่ละคนเพิ่งออกจากงานประสบปัญหาเรื่องโควิดนะครับเราจะทำยังไงให้เขามีกำลังใจในการทำยังไงให้เขา ทำแล้วประสบความสำเร็จให้ได้ก่อนที่เขาจะไปลงทุนอย่างอื่นต่อ
ครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมทดลองมาหมดนะครับเป็นพืชที่ตอบโจทย์ที่สุดสำหรับพี่น้องเกษตรกรนะครับก็คือ การทำฝรั่งกับมะม่วงเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้วก็มีพุทราเสริมเข้ามาเป็นการสร้างรายได้อย่างแท้จริงสามารถ คืนเงินภายในไม่เกิน2 ปี
ไม่เกิน2 ปี
แล้วภายใน 5-6 เดือน ได้เงินเข้ากระเป๋ามาแล้ว
ครับ
ซึ่ง เป็นพืชที่ตอบโจทย์และเป็นพืชที่ทุกคนสามารถสัมผัสได้ทดลองได้
ครับ ครับ
พิสูจน์ได้ มันง่ายนะครับไม่ยากเกินไปมาที่เราเราพร้อมให้ความรู้ทุกอย่างอยู่แล้ว
โอ
แล้วเรามีตัวอย่างให้ดู
้ ครับ
ทั้ง4แปลงเลย
ครับผม
นะครับไม่ต้องห่วง
เพื่อสนใจอยากติดต่อสอบถามพ่อตุโทรมาใส่ที่เบอร์ใดก็พอครับ
เบอร์ 0983789620 เราเปิดกว้างเสมอสำหรับพี่น้องเกษตรกร
ครับเดี๋ยวจะขึ้นไว้บนหน้าจอให้พี่น้องเฮาครับเรื่องเบอร์โทร
ครับก็ที่ผ่านมาก็ยอมรับว่าผลตอบรับ พี่น้องมาไกลๆนะครับเรายินดีต้อนรับก็เราให้ความสำคัญเสมอนะครับว่าอย่างมาจากภูเก็ตสตูลพังงานราธิวาสเนี่ยอย่างทางเหนือก็แม่สายเชียงรายเชียงใหม่ลำพูนลำปางพะเยาเงี้ย เราให้ความสำคัญพี่น้องเกษตรกรทุกท่านว่ามาเรายินดีต้อนรับเสมอแล้วเราก็ให้ความรู้กลับไปทุกท่าน
ครับ อันนี้ผมเมื่อกี้ได้ยินพ่อตุว่า ได้เริ่มได้เงินเข้ากระเป๋า5-6 เดือนนี่บ่อยากเชื่อเลยเด้ครับว่าเฮ็ดสวนมันได้เงินเร็วขนาดนั้น
คือเราทดลองมาแบบลองผิดลองถูกลองผิดลองถูกมา10 กว่าปีแต่ทีนี้เรามาค้นพบอย่างที่บอกอะตอนแรกแปลงนี้เราก็ปลูกฝรั่งสลับกับมะม่วงแต่ตอนนี้เราเอามะม่วงมาสลับตรงฝรั่งต่อเราเห็นที่ว่างอยู่นะครับ
ครับ
แต่พอจริงๆแล้วอะฝรั่งสร้างเงินนะครับสร้างรายได้แท้จริงผมกล้าการันตีได้นะครับว่าฝรั่งสร้างเงินเผลอๆได้ดีกว่าทุเรียนหลายเท่า
ฝรั่งมันสามารถให้ผลผลิตเริ่มต้นตั้งแต่
5-6 เดือน
ขึ้นไป
ครับแต่ทุเรียนใช้เวลาขั้นต่ำ5 ปี
ครับผม บัดนี้ระยะห่างการปลูกสวนแบบผสมผสานแบบนี้ใช้ระยะห่างจั่งใดครับ
ใช้ ฝรั่งอย่างที่บอกอะโดยทั่วไปอะ ตอนที่เราปลูกใหม่ๆเราจะใช้อยู่ประมาณ3 เมตร3 เมตร 20เราจะปลูกมะม่วง แถวหนึ่งมะม่วงแถวหนึ่งฝรั่งแต่ตอนนี้ปุ๊บเนี่ย ระหว่างที่มะม่วงว่างเอาฝรั่งแซม
ครับ
ระหว่างที่ฝรั่งว่างเอามะม่วงแซม นี่คือหลักการง่ายๆครับก็สามารถก็คือพอเรา
ครับผม
หมดเราไม่เอาฝรั่งเราตัดฝรั่งทิ้งเราก็เหลือแต่มะม่วงล้วนๆเลย
ครับแล้วก็ปล่อยมะม่วงเจริญเติบโต
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับสามารถสร้างได้สร้างทุกอย่างได้หมดครับ
บัดนี้ ครับ
มาดูมาเรียนรู้เราพร้อมสอนเสมอ นะครับแล้วก็ตัดสินใจ
ครับผม ขั้นอยากมาเฮ็ดสวนพ่อตู้ครับขั้นอยากมาเฮ็ดสวนต้องมีหยังแหน่ครับอ๋อ
คืออยากมาทำสวนนะครับอย่างที่บอกอ่ะหนึ่ง นะครับมีความรู้ สอง ต้องมีที่ สามต้องมีทุน สี่ มีเวลา ห้ามีแรงเป็นของตัวเองบ้าง อย่างน้อยเราเข้ามาทำแล้วก็สิ่งสำคัญสุดถ้าใจเรารักแล้วใจเราสู้เราลงมือทำมือปฏิบัติเนี่ยเราจะเรียนรู้ควบคู่ไปกับความรู้ต่างๆที่เรา จะได้เข้ามา
ครับผม
นะครับก็ฝากว่าไม่ยาก สำหรับคนที่ตั้งใจทำ
ครับ
ไม่ง่ายสำหรับคนที่ไม่ได้ตั้งใจทำเพราะฉะนั้นต้องเรียนรู้
สำหรับ ครับผม หนึ่งเลยคือมีความรู้ มีทุน
ครับ
มีที่
ครับมีเวลาและมีแรงเป็นของตัวเองด้วย
มีแรง โอ้โหนี่แหละครับหลักหาข้อสำคัญที่ประตูใส่มาโดยตลอดครับพี่น้องครับ
ครับ
ประตูมีอิหยังดีๆที่จะเว้าสู่พี่น้องเฮาฟังหรือนำเสนออีกบ่ครับสำหรับคลิปนี้
ก็คืออย่างที่บอกนะครับว่า เราอะ สวนนี้เราตอนนี้เรากล้าพูดได้นะครับว่าเป็นสวนที่ มีผู้มาเยี่ยมชมเยอะที่สุด นะครับโดยเฉพาะเสาร์อาทิตย์ ลูกค้าเราจะเต็มเราจะมีการบรรยายให้ฟรีนะครับได้พร้อมกับก็ได้ทานทั้งฝรั่งทั้งมะม่วงทุกอย่างทั้งหงเปาซือเรามีไว้คอยต้อนรับนะครับอยากจะเรียนเชิญ ท่านพี่น้องเกษตรกรโดยเฉพาะพี่น้องการทำเกษตรรายใหม่ อย่าเพิ่งตัดสินใจจนกว่าจะได้มาเที่ยวชมสวนเรา
ครับผม
แล้วค่อยตัดสินใจทำ
ครับ
เราอ่ะขอเป็นส่วนหนึ่ง ในการริเริ่มที่จะทำให้ท่านอ่ะ ทำการเกษตรและประสบความสำเร็จเรา
ครับ
ขอเป็นแรงบันดาลใจในส่วนนั้นมากกว่า
โอ้โหสุดยอดเลยครับพี่น้องเฮาหลายคนทักเข้ามาในทางเพจว่าแนะนำแหน่อยากมาเบิ่งสวนนะครับอยากมาเบิ่ง อยากไปหาตัวอย่างสวนนะครับน้องน็อตก็ส่งสวนนี่แหละครับพี่น้องครับ ว่าผู้ใดอยากมาเบิ่งนี่อยากขอคำปรึกษา ว่าอยากไปเบิ่งสวนได้ดี นี่แหละครับสวนพ่อตุนี่แหละพี่น้องครับได้ทั้งความรู้ได้ทั้งแนวทาง
ครับ
ได้ทั้งแนวคิด
ครับ
นะครับเนาะ
แล้วได้ทานด้วย
ได้ทานผลไม้อีกต่างหาก
ครับเราไม่เคยหวงครับได้เผลอๆได้ผลไม้กลับบ้านด้วย
ครับผม โอเคแล้วครับประตูครับมื้อนี้ขอขอบคุณประตูหลายๆครับที่มาแบ่งปันความรู้ แล้วก็เทคนิคดีๆในมื้อนี้ครับขอบคุณที่พามาอัปเดตครับพ่อตู้ขอบคุณครับ
ครับผม ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอเคแล้วครับพี่น้องครับ สำหรับมื้อนี้ก็พามาอัปเดตครับพี่น้องเพราะว่าพูดคุยกับพี่น้องไว้แตะโดนแล้วล่ะว่าใส่ปุ๋ยดกแล้วเดี๋ยวจะพามาอัปเดตครับมื้อนี้ก็ได้มาตามที่บอกไว้แล้ว สุดท้ายนี่ก็ขอขอบคุณพี่น้องเฮาครับที่มาติดตามรับชมรายการชาวสวนยุคใหม่ครับ ไปพบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับขอบคุณครับสวัสดีครับ